ให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพในขนาดไหนถ้าเทียบกับนโยบายอื่นๆ
สวนสาธารณะขนาดใหญ่มากกว่า100ไร่เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้แต่ว่าความจำเป็นในการหาพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีหรือว่าการเช่าจากรัฐบาลก็ตามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราก็จะพยายามดำเนินการและผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นภาพค่อนข้างกว้างนะครับแต่ภาพเล็กๆเนี่ยเท่าที่ผมขับรถมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็ปรากฏว่าพบพนักงานการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยตัดต้นไม้ครับคุณชายครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ต่อไปเนี่ยเรายอมไม่ได้แล้วที่จะให้การไฟฟ้าเนี่ย
ทำไมครับ ครับ
ตัดต้นไม้เพื่อไม่ให้โดนสายไฟหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงมีอย่างเดียวคือขยับสายไฟขึ้นไปข้างบนและปล่อยให้ต้นไม้เจริญเติบโตผมคิดว่ามีความจำเป็นนโยบายของคุณชายกับนโยบายของเราเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
คือการจะเอาสายไฟลงดินซึ่งการไฟฟ้านครหลวงต้องลงทุนนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกนั้น ตรงไหนก็ตามที่มีสายไฟฟ้าเนี่ยการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยผมเรียนเลยว่าจะต้องเอาสายไฟขึ้นเหนือต้นไม้ไม่ใช่ไปตัดต้นไม้แล้วเอาสายไฟอยู่ที่เดิมนะครับ
ที่เอาสายอื่นสายสาธารณูปโภคอื่นที่ไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยไปโยงกับเสาไฟฟ้านะครับอันนี้อันตรายมากแล้วก็ดู ไม่ เลอะเทอะมากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นนโยบายที่ผมนำเสนอนะครับว่า จะเอาลงดินหมดเลยครับ สายสาธารณูปโภคเอาลงดินหมดเลยครับ ทำได้ครับแล้วก็ผมได้ใช้เวลาในการศึกษาเรื่องนี้นะครับ แต่ต้องเสนอกฎหมายครับเป็นกฎหมายครับ เป็นข้อบัญญัติเพื่อบังคับให้บริษัทภาคเอกชนหรือเจ้าของสายต่างๆนั้น ให้เอาลงดินกทม.สามารถ อำนวยความสะดวกได้ รวมสายทุกสายอยู่ในท่อเดียวกันนะครับแล้วก็เก็บค่าเช่าครับ อันนี้ทำได้กทม.ก็ไม่เสีย ภาคเอกชนก็ไม่เสียอะไรเพราะเขาก็ดีใจมันจะปลอดภัยกว่าอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ผมจะดำเนินการแน่ๆ
บนกันมากเลยค่ะว่าแหมให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายกันซะจนคนทั่วไปเนี่ยไม่มีทางเดินกันแล้ว แต่ละท่านเนี่ยมีวิธีการจัดการพื้นที่สาธารณะของเมืองหลวงของเราแบบนี้ยังไงบ้างคะเห็นแก้กันมานานแก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
ครับ
สำหรับทางจักรยานทางเท้าการจัดระเบียบทางเท้าเนี่ยผมก็คิดว่ามีความจำเป็นนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบนทางเท้าเนี่ย ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกรุงเทพอย่างที่คุณสุริศบอกแล้วก็เป็นความจำเป็นของคนเดินทางเท้าที่จะจับจ่ายใช้สอยในการจะซื้อหาสิ่งของต่างๆนะครับบริเวณทางเท้าที่มีการขายของในขณะนี้เนี่ยแต่ละซองทางก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ขายของอุปโภคบริโภคบางคนก็ขายของกินอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมว่าการจัดระเบียบก็มีความจำเป็นนะครับที่ว่าทุกฝ่ายจะต้องอยู่ร่วมกันได้แต่สิ่งจำเป็นเหนือจากนั้นก็คือว่าเราจะหาที่ขายของเพิ่มเติมให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้านี้ได้อย่างไรอย่างเมื่อก่อนผมไปตลาดโบเบ คลองผดุงกรุงเกษมที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยเราสามารถจะทำให้พื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมที่มีความกว้างประมาณสัก30 เมตรเนี่ยเราปูแผ่นคอนกรีตแล้วเพิ่มเป็นพื้นที่ขายของให้เขาเป็นส่วนๆเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะออกมาจากทางเท้าแล้วก็ไปขายของตรงนี้คือประเด็นสำคัญว่ากรุงเทพมหานครหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความสามารถจะไปหาพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสค้าขายหรือจะขุดลงไปใต้ดินก็ยังได้นะครับการขุดพื้นที่ลงไปใต้ดินให้คนเขามีโอกาสลงไปค้าขายเนี่ยก็ไม่ความลำบากอีกต่อไปเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือวิศวกรรมต่างๆเหล่านี้เราทำได้ทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราต้องมีการบริหารจัดการที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของเขานะครับถ้าการต้องการทางเท้ามากขึ้นต้องการให้คนค้าคนขายสามารถที่ค้าขายต่อไปได้เราอาจจะแสวงหาหรือว่าหาวิธีทางอื่นสถานที่อื่นให้เขาได้มีโอกาสค้าขายว่าแต่ว่าพวกค้าพ่อค้าก็ยังมีความจำเป็นต้องค้าขายคนเดินถนนก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ทาง
อ๋อ ครับ
ในส่วนของ หาบเร่แผงลอยนะครับผมเห็นด้วยกับทุกท่านนะครับ แต่ประสบการณ์จริง ในช่วงเวลา4 ปี นะครับ4 ปีซึ่งเห็นชัดเจนว่าอำนาจในการดูแลเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่เพียงองค์กรเดียว อย่างเรื่องการกำหนดจุดผ่อนผันเนี่ยนะครับ ก็ทำร่วมกับบชน.และบางทีรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้นะครับ รัฐบาลสั่งให้เพิ่มจุดผ่อนผันด้วยซ้ำซึ่งทำให้เกิดความสลับซับซ้อนในปัญหาอย่างมาก ปัญหานี้ อาจจะบรรเทาไปได้บ้าง อย่างถ้า ทำให้ถนนบางสายเนี่ยนะครับบางเส้นทางเนี่ยเป็นถนนคนเดิน หลัง6 โมงเย็น
ค่ะ
เปิดให้พี่น้องประชาชน ขายของได้เต็มที่เช่นถนนเลียบคลองหลอดนะครับ
เป็นพื้นที่ขายอย่างเดียวไปเลย ค่ะ
ปิดเลยนะครับ
อืม
อืม
ช่วงเย็น
ค่ะ
นะครับสีลมอาจจะปิดครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะตอนเย็นไม่มีใครไปทำอะไรมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ กับ ธุรกิจในส่วนใหญ่จะ5 โมง 6 โมงก็หมดแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่า กทม.ก็ไม่ได้เป็นผู้ชี้ขาดว่าถนนเส้นทางใดจะให้เป็นถนนคนเดินได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็เป็นหน้าที่ของบชน.การที่จะแก้ไขปัญหาหาบเร่แผงลอยอย่างครบวงจร
ค่ะ
ให้พี่น้อง ประชาชนซึ่งมีรายได้น้อย สามารถสร้างรายได้ให้แก่ตน แต่ในขณะเดียวกัน ต้องดำเนินการอย่าง มีระเบียบวินัยด้วยความ ตระหนักถึงความสะอาดสะอ้านนะครับ จะทำได้สองอย่างได้ก็ต่อเมื่อ อำนาจรวมอยู่ที่เดียวครับคือที่ผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
4 ปี ทำให้ผมเห็นว่า ผู้ราชการกรุงเทพมหานครไม่ว่าใครจะเข้ามาในตำแหน่งนี้ต้อง มีอำนาจเต็มครับในเรื่องนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยครับ
ครับ